จิขึ้นมาหอดปีนะนั่นบอกแล้วลูลูจิเฮา คู่อลิคู่อลิกันจ้าโคลงไปไปลงเอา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 เฮ็ดหยังกันมันจิกัดไก่ เพื่อนๆวันนี้สาวลำสิพามา เก็บผักเลยค่ะเก็บเม็ดผักปังจะพี่น้องจ้าเบิ่งนะคะ เม็ดผักปังอยู่หวนอันคอกมาหน่อยค่ะ นะคะ เพราะว่าเพิ่น เบิ่งค่ะมันยังเป็นหน่วยเต็มเลยเนาะ เอ่อ เพิ่นแก่แล้วก็ เพิ่น หนาวหลายเพิ่นก็ตายแล้วค่ะพี่น้องจ้ะ ถึงเวลาที่จะแบบต้องโละทิ้งค่ะต้องเก็บเม็ดก่อนค่ะ เก็บเม็ดออกแล้วก็จะเอา เอ่อนี่ทิ้งเนาะค่ะเนาะ ก็จะเอาเครือตัดเครือทิ้งค่ะมันหก มันขี้หาย <laughs> มีเวลาเฮ็ดจักเทื่อค่ะเฮ็ด แต่ทางอื่น ปัดใบไม้เป็นอาทิตย์แล้ว เบิดมือเบิดค่ำค่ะทุกมือค่ะ ปัดทุกมือเลยใบไม้นะเบิ่งค่ะ <laughs> อันนี้น้อยเลยนี่ลมมันพัดออกไป เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ปัดเต็มเลย ไก่หน่อยก็มันเล่นน้ำหมาหน่อยจ้ะ ไม่ได้เล่นกันหรอกมันตีกัน หมากับเฮาไก่ไก่กับเตะหมาละค่ะ เอาเอาตุ๊กตามาให้มามีด้วยโมโจ อืมนั่นอะไรล่ะลูก เบิ่งค่ะพี่น้อง จะ ปัดออกแล้วก็เอ้ยตัดออกแล้วก็สิค่อยสิปัดใบไม้จ้ะ ปัดทุกมือพี่น้อง <laughs> มือละสองสามรอบพุ่น มือละสองรอบในเฮียนกับมือละ สองสามรอบค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ยุงหลายยุงกับ เฮ็ดความสะอาดบ้านจ้ะ อืมอะไรล่ะลูก มามี่ไม่ว่างมันชวนเล่น ไม่เอาไม่ว่าง ผู้ใดเป็นโรคกระเพาะ กินผักปังเด้อค่ะพี่น้องซอยได้ ไปเคลือบกระเพาะจ้ะ ผักลื่นๆจังตะตะเกียบจังสิ กระเจี๊ยบผักกระเจี๊ยบนะคะ อืม มันก็จะช่วยเคลือบกระเพาะเขา แต่ว่านี่ปลูกไม่ได้กินนะคะพี่น้องเพราะว่าอย่าง มันมาเกิดตรงนี้มันเคยเกิดอยู่นี่แล้วอยู่คอกหมาเนี่ย เป็นหมามันก็ขี่มันก็เหี่ยวใส่มันก็งามงามค่ะมันงามอยู่นี่ บ่ได้เก็บกินนะคะเห็นบอกมัน แตกยอดออกมาสิก็เป็นหน่วย เดี๋ยวปีหน้าเขาจะไปปลูกไว้ อ่าในสวนจ้ะ ปีนี้ก็ปลูกในสวนแต่ว่ามันบ่งามดินมันบ่ดีจ้ะ เก็บไปไอ้เก็บเมล็ดตากแห้ง นั่นค่ะ ปีที่แล้วก็ตากเก็บไว้บักหลายนึงจะไปใส่บ่รู้คือกันเอาไปไว้ใส่ดูนี่จำมาได้ที่ลืม อืมเก็บใส่นี่ไว้ก่อน แม่สามีเพิ่นก็คือสิอันขวางหูขวางตาเพิ่นอยู่ดอกแต่ว่า เพิ่นบ่กล้าตัด <laughs> ของเฮานะเพิ่นย้าน เพิ่นย้านเฮาว่า นี่ค่ะ งามเลยบอกนี้ <laughs> ปานองุ่นเนาะพี่น้องเนาะ อืม เป็นตาแซ่บ ถ้าเป็นองุ่นก็คือสิแซ่บเนาะ อืม หนาวหลายพี่น้องเอ้ย เก็บเพื่อว่ามีไผอยากได้ค่ะ ให้เพิ่นมาเอาไปปลูก แต่ว่ามาเอาเองเด้อค่ะเด้อ <laughs> ไหนอะ โอ้ยพี่น้อง ตอนเป็นอ่อนๆนี่ยังงามเด้อพี่น้องเบิ่งเขี้ยวเพิ่น เบิ่งตัวยอดเนาะ เบิ่งใบ อวบๆอันๆเลยค่ะ อืมอันนี้ก็สิได้ตัดทิ้ง ในกล้องบักใหญ่เลยค่ะ เป็นวุ้นกล้องเลยค่ะพี่น้อง ไปตากกันเนี่ย